นายอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์อยู่ในสายสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับท่านนายอำเภอครับที่รายงานล่าสุดนะฮะมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นบรรยากาศเป็นยังไงครับที่กาบเชิงตอนนี้
บรรยากาศตอนนี้ก็มีการสู้รบกันอยู่นะครับ โดย กองกำลังทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ ที่ที่ได้ยินเสียงตอนปืนใหญ่ในช่วงเวลาประมาณสักกี่โมงครับท่านนายอำเภอ
ประมาณตีห้าครึ่งครับ
อืม
ตีห้าครึ่งความหนักหน่วงรุนแรงเนี่ยเทียบกับเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็เริ่มหนักหน่วงเช่นเดิมครับ
ครับหมายถึงว่าความถี่ในการยิงตอบโต้กันนี่ถี่เหมือนเมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่าก็ก็ห่างยังห่างอยู่ครับ
ครับท่านนายอำเภอ
ส่วนส่วนส่วนมากก็จะเป็นอาวุธอาวุธยาวที่ที่ที่ยิงกัน
ครับ
ครับท่านนายอำเภอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยที่เราให้ความสำคัญสูงสุดคือประชาชนกระบวนการของฝ่ายปกครองที่ดูแลทั้งเรื่องการอพยพป้องกันความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยทำยังไงบ้างครับในพื้นที่กาบเชิงครับ
คือคือตอนนี้เรา อพยพผู้คนออกจากพื้นที่นะครับ ออกออกทั้งหมดยกเว้นชุดคุ้มครองหมู่บ้านที่จะต้องดูแลหมู่บ้านอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ปลอดปลอดภัยทุกคนแล้วก็อยู่ที่ศูนย์พักพิงสิบแปด สิบแปดจุดนะครับ
ครับ
ของจังหวัดสุรินทร์ นะอันอันนี้เฉพาะของอำเภอกาบเชิง
ครับ
ฮะ
ฮะ
ส่วนส่วน อำเภอพนมรักผมผมไม่ทราบข้อมูลนะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้อย่างที่มีข่าวบอกว่าตอนนี้อาวุธของทางนู้นเขาเริ่มลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยเนี่ยมันลึกขึ้นต้องมีการปรับแผนยังไงไหมครับที่จะให้ออกไปพ้นพื้นที่ในระยะที่อาจจะเป็นอันตราย เอ่อต้องเตรียมการหรือว่าต้องมีการปรับแผนยังไงบ้างครับ
ตอนตอนนี้ยังยังไม่ได้ปรับแผนแต่ว่า
ฮะ
คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นชุดคุ้มครองเนี่ย
ครับ
ให้ให้อยู่ในความปลอดภัย
อืม
ครับ
โดยไปอยู่ตามหลุมหลบภัยต่าง
อ๋อครับ
อืม
ๆแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็สั่งการว่า พี่น้องประชาชนต้องปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ฮะ
ครับผม
ท่านนายอำเภอครับ รัศมีที่บอกว่าต้องขยับออกมาเกินห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยตอนนี้ในส่วนของประชาชนทั่วไปกลุ่มเปราะบางเนี่ยออกมาหมดหรือยังครับผม
ตอนนี้ออกมาหมดแล้วครับท่านทั้ง ผู้ป่วยเด็ก
ครับ
สตรี
ครับ
หรือหรือคนสูงวัยก็ดีครับตอนนี้ออก มาออกนอกพื้นที่บางส่วนก็ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงบางส่วนก็ไปอยู่ที่ญาติพี่น้อง
ครับ
ครับ
บางส่วนก็ไป เช่าบ้านเช่าบ้านอยู่หรือไปอยู่ตามรีสอร์ทโรงแรมที่ห่างไกลจากพื้นที่ที่สู้รบกันนะครับ
ครับ ครับ
แสดงว่ามีข้อมูลเก็บไว้หมดว่าใครไปอยู่ตรงไหนถูกไหมครับท่านนายอำเภอแล้ว
ครับครับมีมีมีข้อมูลหมดครับ
ครับครับแล้วในส่วน
ครับ
ครับผม
ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขอถามนิดนึงครับแน่นอนตอนนี้ทำหน้าที่ในการดูแลบ้านเรือนให้ประชาชน
ครับครับ
แต่ก็เห็นหลายฝ่ายเนี่ยมีจิตใจอยากจะช่วยในแนวหน้าด้วยถือปืนถืออาวุธกันด้วยเนี่ยทำได้แค่ไหนยังไงสำหรับชรบ
ครับครับ อ๋อไม่ไม่ได้ครับ
ครับครับ
ไม่ได้ครับตรงตรงตรงนี้เพราะว่าภารกิจของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคือเราดูแลคุ้มครองหรือพิทักษ์เขตหลังส่วนแนวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องของฝ่ายทหารครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งทหารเขามี อาวุธแล้วก็มีกำลังพลเพียงพอครับผม
ครับ
ครับ
แล้ว <coughs> แนวปฏิบัติหรือว่าสิ่งที่จะทำวันนี้ครับมีอะไรที่จะแตกต่างจากเมื่อวานไหมครับมีต้องมีอะไรทำเพิ่มเติมไหมครับ
ในปฏิบัติในวันนี้ก็
สำหรับฝ่ายปกครอง อ่า
เราก็ต้อง ดูแลสถานการณ์แล้วก็ประเมิน
ครับ
นะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าการยิงกันหรือการปะทะกันจะจะใช้เวลาขนาดไหนอย่างไร แต่พี่น้องประชาชนที่
ครับ
อยู่ตามศูนย์หลบภัยที่เป็นชุดคุ้มครองหมู่บ้านก็ ก็ก็ รอรับคำสั่งปฏิบัติตลอดครับถ้า
ครับ
ครับ
มีความรุนแรงมากกว่านี้อาจจะต้องอพยพออกก็ต้องให้ออกครับ
ครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณยูกยาอาหารพร้อมนะฮะท่านนายอำเภอครับ
เออ เอ่อเรื่องยูกยาอาหารนี่นะครับท่านท่านท่านผู้ราชการจังหวัดก็เป็นห่วงก็กำลังประชุมแล้วก็วางแผนจะช่วยเหลือแบบไหนอย่างไรกันอยู่ครับท่านครับ
ได้ครับถ้าจะมีอะไรขอความช่วยเหลือเดี๋ยวเราประสานประสานผ่านประชาสัมพันธ์กันอีกทีว่า
ครับ
ได้ครับท่านครับ
ต้องการความช่วยเหลือยังไงนะครับขอบพระคุณครับท่านนายอำเภอครับ
ได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับ
ครับ